สื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะ ตักนะคะอัยรินทร์ พันฤทธิ์ค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ รวมถึงท่านรองลลิดานะคะ วันนี้เรามีแถลงข่าวคณะรัฐมนตรีนะคะ ประชุมครม.วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้มีหลายประเด็นด้วยกันนะคะ ที่ในที่ประชุมครม.ได้มีการพูดถึงแล้วก็ให้ความเห็นชอบนะคะ เริ่มกันที่นายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้มีการลงนามในคำสั่งนะคะ ในการแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และคณะกรรมการฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ รวมทั้งสิ้นค่ะ มีทั้งหมด เก้า คณะด้วยกันนะคะ โดย หนึ่ง ค่ะ มีคณะกรรมการอำนวยการค่ะ สอง ค่ะ คณะกรรมการฝ่ายจัดพิธีการ สาม คณะกรรมการฝ่ายจัดขบวน พระบรมราชอิสริยยศค่ะ สี่ ค่ะ เป็นคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตร สิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตร และบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถและพยานามาตรค่ะ ห้า ค่ะ เป็นคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ หก คณะกรรมการฝ่ายรักษาความปลอดภัยและการจัดการจราจรค่ะ เจ็ด เป็นคณะกรรมการฝ่ายจัดทำหนังสือจดหมายเหตุและหนังสือที่ระลึก แปด คณะกรรมการฝ่ายกลั่นกรองการขอใช้งบประมาณ เก้า ค่ะ ศูนย์ประสานงานการจัดงานพระราชพิธีค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ วันนี้ที่ประชุมครม.นะคะ ได้เห็นชอบให้มีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศล และแสดงความอาลัยในวาระครบ เจ็ด วัน สิบห้า วัน ห้าสิบ วัน และ หนึ่งร้อย วัน แห่งการสวรรคต นายกรัฐมนตรีก็รับเป็นประธานในพิธีนะคะ หรืออาจจะมีการมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีให้รัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีในส่วนของรัฐบาลด้วยค่ะ ซึ่งมีการมอบหมายนะคะ ให้สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดพิธีครบ เจ็ด วันและ สิบห้า วันค่ะ แล้วก็มีการมอบหมายนะคะให้สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะเป็นเจ้าภาพในการจัดพิธีนะคะครบ ห้าสิบ วันและ หนึ่งร้อย วันค่ะ นอกเหนือจากนั้นค่ะก็มีการมอบหมายนะคะในส่วนราชการค่ะทั้งในส่วนกลางนะคะส่วนภูมิภาคแล้วก็ต่างประเทศค่ะให้มีการดำเนินการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลและแสดงความอาลัยนะคะในวาระครบ เจ็ด วัน สิบห้า วัน ห้าสิบ วัน และ หนึ่งร้อย วันแห่งการสวรรคตค่ะ สาม ค่ะวันนี้ก็มีการเห็นชอบนะคะเป็นกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีค่ะก็จะมีการจัดกิจกรรมนะคะทั้งในส่วนกลางส่วนภูมิภาคและต่างประเทศ ในห้วงระยะเวลาภายใน หนึ่งร้อย วันแห่งการสวรรคตค่ะ โดยในส่วนของรัฐบาลนะคะก็จะมีการจัดกิจกรรมนะคะณบริเวณหน้าตึกไทยคู่ฟ้าโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานค่ะ แล้วก็ที่ประชุมครม.ในวันนี้มีการเน้นย้ำอีกหนึ่งเรื่องนะคะซึ่งเป็นประเด็นละเอียดอ่อนมากๆพอสมควรนะก็คือเรื่องของความเหมาะสม ที่เคยมีการให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ก็ยังคงเน้นย้ำให้พี่น้องสื่อมวลชนได้เข้าใจตรงกันแล้วก็ตรงประเด็นนะคะจะได้ไม่เข้าใจในทิศทางที่ไม่มีความคิดเห็นที่แตกแยกออกมานะคะซึ่งขอเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการกล่าวในที่ประชุมแล้วก็เคยมีการแถลงไปแล้วนะคะว่ารัฐบาลนะคะขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็ภาคเอกชน มีการพิจารณาค่ะในการปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมต่างๆให้เหมาะสมนะคะให้เหมาะสมกับบรรยากาศแห่งความอาลัยโดยที่ไม่ได้มีคำสั่งห้ามนะคะหรือมติให้ระงับกิจกรรม ใดๆเป็นการเฉพาะนะคะ ซึ่งรัฐบาลเองก็มีความเข้าใจว่าทั้งภาคธุรกิจนะคะภาคบันเทิงภาคการท่องเที่ยวและการบริการมีการวางแผนกิจกรรมล่วงหน้าเอาไว้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านได้ใช้ดุลยพินิจนะคะในการปรับรูปแบบให้เหมาะสมแล้วก็สมพระเกียรติค่ะเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความเคารพและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวงด้วยนะคะตามที่ท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีท่านได้กล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำนะคะก็คือการร่วมแสดงความอาลัยนะคะด้วยจิตสำนึกแห่งความรักความเคารพและก็ความสามัคคีของคนไทยทั้งชาตินะคะโดยที่รัฐบาลไม่ได้มีเจตนาจะไปจำกัดเรื่องของเสรีภาพทางเศรษฐกิจหรือกิจกรรมอื่นๆทางสังคมของเอกชนแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าเจตนารมณ์ก็คืออยากให้คนไทยทุกคนได้ร่วมไว้อาลัยด้วยหัวใจค่ะ วันนี้นะคะที่ครม.ก็ มีมติเห็นชอบด้วยนะคะในการแต่งตั้งผู้รักษาราชการแทนรัฐมนตรีนะคะวันนี้มีการแต่งตั้งผู้รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมสองท่านด้วยกันนะคะหนึ่งค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะนายพลดอนปริศนานันทกุลค่ะสองรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะนางสาวสุพนาถอิศรภักดีค่ะ แล้วก็มีการแต่งตั้งผู้รักษาราชการแทนกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมด้วยค่ะมีสองท่านด้วยกันนะคะหนึ่งค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะนายเอกนิตินิติทัณฑประภาสค่ะสองค่ะนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ มีการมอบหมายนะคะให้รัฐมนตรีรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจำนวนสองรายด้วยกันในส่วนของกระทรวงการคลังนะคะหนึ่งค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะนางสุภจีสุธรรมพันธ์สองค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วค่ะ นอกเหนือจากนั้นค่ะวันนี้ก็ที่ประชุมครม.มี มติรับทราบข้อเสนอแนะนะคะเป็นเรื่องของการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้านะคะก็เป็นวาระเร่งด่วนที่ต้องมีมาตรการในการควบคุมนะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์การใช้บุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทยณขณะนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กแล้วก็เยาวชนนะคะก็เลยทำให้เกิดการเสพติดนิโคตินอย่างรุนแรงค่ะอันนี้ก็ส่งผลกระทบนะคะต่อสุขภาพทั้งคนในครอบครัวนะคะคนรอบข้างเพื่อนๆในสังคมสังคมโดยรวมนะคะรวมทั้งการจำหน่ายและการใช้บุหรี่ไฟฟ้าอย่างแพร่หลายด้วยค่ะ ก็เลยมีข้อเสนอแนะนะคะก็เป็นการคุ้มครองสิทธิด้านสุขภาพของประชาชน โดยจะให้กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะเร่งสร้างความตระหนัก เกี่ยวกับเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆนะคะทั้งเรื่องของอันตรายผลกระทบของบุหรี่ไฟฟ้าด้วยข้อมูลที่ถูกต้องและรอบด้านค่ะโดยเฉพาะนะคะเป็นกลุ่มเด็กและเยาวชนตอนนี้ถือว่าเป็นเป้าหมายหลักๆนะคะเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มที่เป็นเป้าหมายหลักของผู้จัดจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าอย่างดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมีการเร่งพิจารณาแก้ไขพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะให้มีมาตรการในการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบนะคะให้ครอบคลุมนะคะไปถึงบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ยาสูบรูปแบบใหม่ด้วยนะคะรวมไปถึงการควบคุมทั้งการผลิตการนำเข้าการจำหน่ายและการโฆษณาทั้ง ทางโฆษณาออนไลน์นะคะแล้วก็ในพื้นที่จริงแล้วก็มีการดำเนินการตามหลักการนะคะในมาตรา ห้าจุดสาม ของกรอบอนุสัญญาขององค์การอนามัยโลกว่าด้วยการควบคุมยาสูบให้มีผลในทางปฏิบัติมากขึ้นค่ะ นอกเหนือจากนั้นวันนี้เขาก็พูดถึงการเร่งการผลักดันให้มีระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะในการป้องกันการแทรกแซงนโยบายจากธุรกิจบุหรี่หรือมีมาตรการทางกฎหมายในการป้องกันการแทรกแซงนโยบายจากกลุ่มอุตสาหกรรมยาสูบและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ ซึ่งถ้าเราไปดูข้อมูลสถิติก็เป็นข้อมูลสถิติที่น่ากลัวพอสมควรนะคะเป็นข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะก็จะพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี หกสิบเจ็ด นะคะ มีประชากรไทยอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นค่ะจากจำนวน เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบสอง คนในปี หกสิบสี่ ณ ปัจจุบันนะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วด้วยตอนนี้นะคะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน สี่แสนสี่ร้อยห้าสิบสี่ คนในปี หกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นตัวเลข หนึ่งในสี่ หรือ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบสาม คนค่ะอันนี้คือตัวเลขที่เป็นการสูบบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเดียวนะคะ ส่วนปัจจัยที่ส่งผลให้การใช้บุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นก็มองว่าเป็นเรื่องของการซื้อขายผ่านทางช่องทางออนไลน์การนำเสนอภาพของบุหรี่ไฟฟ้าที่ดึงดูดใจของผู้บริโภคที่เป็นกลุ่มเยาวชนนะคะเป็นกลุ่มวัยรุ่นไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปลักษณ์นะคะรสชาติ แล้วก็การตลาดที่เขามุ่งเป้าไปที่เด็กแล้วก็เยาวชนมากขึ้นค่ะ ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่ามันส่งผลกระทบต่อสุขภาพหลายด้านนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเด็กและเยาวชนอันนี้เป็นวัยที่สมองยังอยู่ในระยะการพัฒนาเพราะฉะนั้นสารนิโคตินค่ะในบุหรี่ไฟฟ้ามีฤทธิ์นะคะรุนแรงในการกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางค่ะก็จะส่งผลให้การทำงานของสมองในด้านสมาธินะคะการเรียนรู้และพฤติกรรมตลอดจนเป็นการเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าแล้วก็นำมาสู่การฆ่าตัวตายในที่สุดค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะก็มีรายงานผู้ป่วยปอดอักเสบจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเยาวชนนะคะอายุเพียงแค่สิบห้าปีเท่านั้นเองและบางรายก็มีอาการรุนแรงจนถึงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจด้วยเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เน้นย้ำเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะแล้วก็มีการควบคุมกำกับอย่างเข้มงวดนะคะในการดูแลเยาวชนด้วยค่ะ วันนี้ครม.ก็มีเรื่องรับทราบข้อเสนอแนะนะคะอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเยาวชนก็คือกรณีเด็กที่ไม่มีหลักฐานนะคะทางทะเบียนราษฎร์หรือไม่มีสัญชาติไทยให้สามารถเข้ารับการศึกษาในประเทศไทยได้นะคะซึ่งวันนี้ข้อเสนอแนะนี้ก็คือกรณีที่เด็กไม่มีหลักฐานในทางทะเบียนราษฎร์หรือไม่มีสัญชาติไทยเข้ารับการศึกษาในประเทศไทยตามด้วยเรื่องที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.เขาได้เสนอไปก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วก็มอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการ เป็นหน่วยงานหลักนะคะในการรับเรื่องนี้ไปพิจารณาร่วมกับกระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วก็สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็หาแนวทางในการให้ความร่วมมือความเหมาะสมของข้อเสนอดังกล่าวด้วยค่ะ สาระสำคัญก็คือเรื่องที่เด็กนะคะไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎรหรือเด็กที่ไม่มีสัญชาติไทย ให้สามารถเข้ารับการศึกษาในประเทศไทย ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกันนะคะกับปัญหาเรื่องของสถานะบุคคล สิทธิที่อยู่อาศัยในราชอาณาจักร รวมถึงเรื่องของสาธารณสุขด้วยนะซึ่งมีความแตกต่างกัน เขามีการแบ่งเด็กต่างด้าวเนี่ยนะคะออกเป็นจำนวนห้ากลุ่มด้วยกันค่ะหนึ่งค่ะเป็นเด็กที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนค่ะสองเป็นเด็กที่ มีลูกหลานเป็นแรงงานต่างด้าวนะที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย สามเด็กที่เดินทางโดยลำพังด้วยเหตุผลทางการศึกษา สี่เด็กที่เดินทางไปกลับตามชายแดนนะคะและห้าเป็นเด็กในพื้นที่พักพิงชั่วคราวเพราะฉะนั้นทั้งกลุ่มสี่และกลุ่มห้าเนี่ยตอนนี้ได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐแล้วนะคะแต่ว่าเด็กที่อยู่ในกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกสม.เขามีข้อเสนอแนะในการส่งเสริมแล้วก็คุ้มครองแก้ไข ในการปรับปรุงกฎหมายค่ะเพื่อให้สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนต่อคณะรัฐมนตรีค่ะเช่นอาจจะมีการประกาศนะคะผ่อนผันให้ลูกหลานแรงงานรวมทั้งเด็กที่เดินทางโดยลำพังด้วยเหตุผลทางการศึกษา ให้อยู่ในราชอาณาจักรได้นะคะเป็นการชั่วคราวหรืออาจจะให้กระทรวงศึกษาธิการค่ะมีการจัดให้ระบบสารสนเทศกำหนดเรื่องของรหัสประจำตัวของผู้เรียนในศูนย์การเรียนรู้เด็กต่างด้าวให้ครอบคลุมทั่วประเทศค่ะมีการส่งข้อมูลของเด็กเหล่านี้นะคะให้กับกรมการปกครองในการจัดทำทะเบียนประวัติของคนต่างด้าวด้วยค่ะ นอกเหนือจากนั้นค่ะก็ให้กระทรวงศึกษาธิการนะคะได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขค่ะจัดให้มีระบบประกันสุขภาพนะคะให้กับนักเรียนนักศึกษาที่เป็นชาวต่างด้าวนะคะเพื่อให้สามารถเข้าถึงสิทธิ์ด้านบริการสาธารณสุขนะคะการกำหนดหลักเกณฑ์การขายประกันสุขภาพเพื่อให้ผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเขาสามารถที่จะเลือกซื้อประกันสุขภาพได้นะคะตามความเหมาะสมด้วยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะครม.วันนี้รับทราบนะคะเกี่ยวกับมาตรการค่ะในการป้องกันและการแก้ไขปัญหาการทุจริตนะคะในโครงการจัดหาอาวุธปืนสวัสดิการค่ะโดยสาระสำคัญของเรื่องนี้เนี่ยก็คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นะคะขอให้นำมาตรการในการป้องกันและการแก้ไขปัญหา การทุจริตในโครงการจัดหาอาวุธปืนสวัสดิการ ได้นำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ โดยเห็นควรค่ะให้กระทรวงมหาดไทยพิจารณาดำเนินการดังนี้ค่ะ หนึ่งค่ะ ให้พิจารณาอนุมัตินะคะ ให้หน่วยงานรัฐดำเนินงานโครงการจัดหาอาวุธปืนสวัสดิการข้าราชการ หรือโครงการในลักษณะเดียวกัน ให้พิจารณาด้วยความรัดกุม แล้วก็ให้คำนึงถึงความเหมาะสมและความจำเป็นค่ะ สอง มีการต่ออายุโครงการจัดหาอาวุธปืนเป็นสวัสดิการของข้าราชการนะคะ ถ้ามีให้พิจารณาดำเนินการตามกฎหมายโดยเคร่งครัดค่ะ สาม ค่ะ มีการผ่อนผันนะคะ คำสั่งของกระทรวงมหาดไทยที่ หนึ่งร้อยแปดทับปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ เรื่องการจำกัดการออกใบอนุญาตให้บุคคลสั่งหรือนำเข้าอาวุธปืนบางชนิด โดยสั่งวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ ในลักษณะที่จะให้นายทะเบียนท้องที่อนุญาตให้ร้านค้าอาวุธปืนนำเข้าอาวุธปืนสั้น โดยผ่านทางช่องทางโครงการจัดหาอาวุธปืนสวัสดิการข้าราชการ ต้องพิจารณาให้เท่าที่จำเป็นและสามารถดำเนินการได้ตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะ สอง ค่ะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่มีการดำเนินการตามมาตรา สามสิบสอง นะคะ แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็บัญญัติให้คณะกรรมการปปชนะคะ เขามีหน้าที่ในการ เอ่อมองเรื่องของการอำนาจในการเสนอนะคะ มาตรการทั้ง ทั้ง ทั้งเรื่องของการให้ความเห็นข้อเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีค่ะ และเมื่อคณะรัฐมนตรีได้รับแจ้งมาตรการดังกล่าวของปปชแล้วนะคะ ถ้าหากเป็นกรณีที่ไม่อาจดำเนินการได้ ให้แจ้งเป็นปัญหาอุปสรรคต่อคณะกรรมการปปชทราบต่อไปค่ะ ทั้งนี้ก็มองว่าเอ่อไม่เกิน เก้าสิบ วันนับตั้งแต่ที่ได้รับการแจ้งจากปปชก็จะครบกำหนดนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีประเด็นอื่นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวให้รองลลิดาเป็นผู้แถลงต่อค่ะ
ขอบคุณท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ พี่น้องประชาชนที่ติดตามการแถลงข่าวของคณะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันมีอีกสามเรื่องที่น่าสนใจในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะ ประเด็นที่หนึ่ง คณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เสนอโดยมีนายสุชาติชมกลิ่น รองนายกรัฐมนตรี ซึ่งกำกับดูแลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นผู้ให้ความเห็นชอบ ให้นำเรื่องที่เสนอเข้าคณะรัฐมนตรีพิจารณา เพื่อให้ประเทศไทยเข้าร่วมการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญามินามาตะว่าด้วยปรอท สมัยที่หก ระหว่างวันที่ สาม ถึง เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส รวมถึงเห็นชอบกรอบการเจรจา และท่าทีของประเทศไทยสำหรับการประชุมในครั้งนี้ ประเทศไทยได้ให้สัตยาบันอนุสัญญามินามาตะมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อปกป้องสุขภาพของประชาชนและสิ่งแวดล้อม จากการปล่อยปรอทและสารประกอบปรอท โดยคณะผู้แทนไทยนำโดยรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายกระทรวง การเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้จะช่วยยืนยันบทบาทของประเทศไทยในเวทีสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศ ยกระดับมาตรการ มาตรฐาน การจัดการปรอทให้เป็นไปตามหลักสากล และสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรี ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสีเขียวและการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ ประเด็นที่สองนะคะ คณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลมีมติอนุมัติตามที่สำนักงานศาลยุติธรรมเสนอ อนุมัติการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณ เพื่อเช่าที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทย บริเวณย่านพหลโยธินจตุจักรกรุงเทพมหานคร ใช้เป็นที่ตั้งอาคารที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ระยะเวลา สิบสี่ ปี สาม เดือน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม วงเงินรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยยี่สิบสองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น บาท ทั้งนี้เดิมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้เช่าที่ดินแปลงดังกล่าวเพื่อก่อสร้างอาคาร โดยสิ้นสุดสัญญาเดิมวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงต้องต่อเนื่องการเช่าเพื่อให้ภารกิจศาลดำเนินไปได้ไม่สะดุด กระทรวงการคลัง กระทรวงคมนาคม และสำนักงบประมาณเห็นสมควรให้ดำเนินการตามระเบียบการก่อหนี้ผูกพันข้ามปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และให้สำนักงานศาลยุติธรรมจัดทำแผนใช้จ่ายรายปีอย่างโปร่งใสคุ้มค่า สอดคล้องพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การอนุมัตินี้เป็นไปตามอำนาจมาตรา สี่สิบสอง แห่งราชแห่งพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อประโยชน์ในการบริหารราชการแผ่นดิน รัฐบาลยืนยันสนับสนุนภารกิจศาลยุติธรรม ให้ประโยชน์แก่ประชาชนได้เข้าถึงบริการอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นธรรมและทั่วถึงค่ะ ประเด็นสุดท้ายนะคะ คณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลมีมติ อนุมัติตามที่สำนักงานอัยการสูงสุดเสนอ อนุมัติให้ก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณเพื่อเช่าที่ดินวัดประดู่ร้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เนื้อที่ประมาณ สาม งาน สามสิบ ตารางวา สำหรับใช้เป็นที่ตั้งบ้านพักอัยการจังหวัดสุพรรณบุรี และบ้านพักรับรองอัยการจังหวัด โดยสัญญาเช่ามีเวลา ยี่สิบ ปี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด รวมวงเงินทั้งสิ้นกว่า หกล้านหกแสนเจ็ดหมื่น บาท ปรับค่าเช่าทุก ห้า ปี ร้อยละ สิบห้า การดำเนินการเป็นไปตามมาตรา สี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งให้อำนาจคณะรัฐมนตรีอนุมัติการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณในกรณีจำเป็นเพื่อประโยชน์ราชการ โดยได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ และมติมหาเถรสมาคมแล้ว รัฐบาลยืนยันยืนยันว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นไปเพื่อสนับสนุนภารกิจของกระบวนการยุติธรรม ให้เจ้าหน้าที่อัยการมีที่พักอาศัยที่เหมาะสมและปลอดภัย เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ในการให้บริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใสและเป็นธรรมค่ะ เอ่อ กลับไปที่รองอัยรินทร์นะคะ
ก็วันนี้ วาระในการประชุมครม.ก็ มีประมาณนี้ค่ะ พี่ๆสื่อมวลชนมีคำถามไหมคะ ถ้าไม่มี ไม่เนาะ
ตอนนี้ครั้งนี้ไม่มี
วันนี้ส่วนใหญ่ก็จะวาระไม่ไม่ได้เยอะมากนะ จะเน้นไปที่เรื่องของงานพระราชพิธีเป็นหลักค่ะ งั้นไม่มีขออนุญาตนะคะ จบการแถลงการประชุมครม.ในวันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ